วิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆ การพนันมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณครับ
สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องหนองแสงชาเนลเนาะพี่น้องเนาะมาถึงโค้งสุดท้ายแล้วสำหรับวันนี้นะครับนำแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องกันเนาะนะครับ ซึ่งอาจารย์ได้ที่แอดมาทได้ลงมายังบ่ได้ลงกะ จะลงในชุดสรุปเลยเนาะพี่น้องเนาะจะลงในชุดสรุปให้ได้เลยนะครับจะบ่ได้เพราะว่ามันจอมือจอเว้นแล้วมืออื่นนี่ก็แม่นแล้วนะครับสำหรับแนวทาง นะครับข้อมูลแนวทาง แต่ละสำนักแต่ละอาจารย์พรุ่งนี้ ทางรัฐบาลเพิ่นก็จะเฉลยแล้วนะครับอาจารย์ได้ก็ เป็นกำลังใจให้พี่น้องเด้อ นะครับก็มาสรุปกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปโค้งสุดท้ายนะครับแล้วก็ถ้าไม่มีมืออื่นหรือว่าพรุ่งนี้ก็จะเป็นชุดเก็บตกประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับเอาก่อนที่เขาไปเบิ่งไปชมกันนะครับเขามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ คำเตือนนะครับทางช่องของเราเสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด การพนันทุกชนิดล้วนมีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณ นะครับเพราะว่า แนวทางตัวเลขแต่ละตัวเลขก็ล้วน คิดคำนวณตามสถิตินะครับล้วนมีความเสี่ยงคือบอกคือว่านะพี่น้องเราคิดคำนวณตามสถิติอาจารย์เพิ่นก็ได้ คิดคำนวณตามสถิติสถิติคิดคำนวณตามสูตรนะครับ เขารุดนะครับบ่ว่ากันได้พี่น้องเด้อ เพราะว่าบ่มีไผสิรู้จักเพราะว่า เป็นบุคคลธรรมดานะบ่มีไผสิรู้จักว่ามันสิออกตัวใดนะครับทางรู้จักก็โอ้ยปลอมใส่เลยแล้วเนาะยียีใส่เลยแล้ว <laughs> นะครับอันนี้ก็เปลี่ยนเพียงข้อมูลเป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> แอดยังใบลงครับสำหรับงวดนี้นะครับมาดูแอดฟินิกนะครับโอ้แอดฟินิกงวดนี้มาหลายดีพี่น้องครับ แต่ก่อนมีสามตัวเนาะใบแดงอันนี้มันอ่าเป็นชุดบ้านเฮานะครับอ่าชุดบ้านเราเพิ่นว่านะครับ <laughs> เอากะชุดบ้านเฮานี่เพิ่นให้มาที่ นะครับวิ่งหกกับเจ็ดได้พี่น้องแล้วถ้ามาหกก็คือมีหก หนึ่ง หก สี่ หก ห้า ถ้ามาเจ็ดก็มีเจ็ด สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ดนะครับแล้วก็สอง สามนะครับแอดฟินิกเด้อเป็นชุดบ้านเรา ที่ยังไม่ได้ลงพี่น้องสำหรับแอดฟินิกนะครับ ต่อไปที่ยังไม่ลงอีกท่านหนึ่งนะครับก็เบิ่งในคลิปนี้เลยครับสรุปไปพร้อมกันนะพี่น้องเนาะ ของแอดใต้ฟ้านะครับแอดใต้ฟ้าก็ให้มาที่ เด่นไปที่หนึ่งกับสองนะครับเด่นไปที่หนึ่งกับสองนะครับจับชุดในที่หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด หลักสองก็มีสอง เจ็ดกับสอง เก้านะครับสองเก้าแอดมากมากเลยพี่น้องยักษ์สิเป็นยังไงหรอก <laughs> เนี่ยครับวัติจัดอยู่มืออื่นนะครับจัก สียังบอลลอตเตอรี่ก็ได้นะครับย้ำได้พี่น้องเด้อทางช่องของเราไม่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดคือว่าผู้ว่าเนาะพี่น้องเนาะ มาดูของแอดยืนนะครับอาจารย์ยืนงวดที่ผ่านมาก็เข้าด้วยพี่น้อง นะครับอาจารย์ยืนเนาะ มาดูของแอดยืนเป็นชุดเต็มบนนะครับชุดเต็มบนด้วยพี่น้องเด้ออาแคปหน้าจอไว้พี่น้องเพราะว่าถ้าสิอ่านมันก็ส่งสิหลายบางเที่ยบางที่ นะครับ บางเที่ยบางที่ก็อาจสิ อ่าหันยังเกาะ อ่านบ่ถึกนี่ไหมพี่น้อง <laughs> นะครับอ่ะแคปหน้าจอไว้เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะอาจจะในแคปว่าท่านก็แนะนำว่าให้เบิ่งกลับไปกลับมาเอาพี่น้องรีกลับไปกลับมาหรือว่าหยุดวิดีโอไว้ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ อ่าต่อไปเลยนะครับต่อไปเป็นของแอดยืนนะครับเป็นสามตัวบนนะครับอ่าตัดออกจากชุดนี้นะครับพี่น้องอันนี้ชุดบนเนาะพี่น้องเนาะ ชุดบนชุดเต็ม อันนี้เป็นชุดเพิ่นให้มาสามตัวบนเพิ่นตัดมาให้จังสี่พี่น้อง แคปหน้าจอไว้เลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับแนวทางก็ได้นะครับแคปหน้าจอไว้เลยหรือว่าแคปบ่ทันก็หยุดวิดีโอไว้ก่อนก็ได้หรือว่าจะเบิ่งกลับไปกลับมาหลายๆเทื่อก็บ่ผิดกติกาเด้อพี่น้องนะครับ ต่อไปเป็นชุดเน้นของเพิ่นนะครับชุดเน้นบนเด้อพี่น้องเด้อ ชุดเน้นบนนะครับให้มาที่สองห้ากับสองเก้าเพิ่นเน้นมาตัวนี้นะครับสำหรับสองตัวนะครับสามตัวก็เห็นเอาเจ็ดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยนะครับต่อไปเป็นของ อ่า แอดยืนนะครับสำหรับชุดล่างไหมาเม็ดเดียวพี่น้องโอ้ยแขนแขนเม็ดเดียวสี่เก้า อ่าพี่น้องนะครับเอาแคปหน้าจอไปพี่น้องนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อ ย้ำนะครับ ชอบก็ขัดเออชอบก็จัดนะครับขัดก็ผ่านนะครับ เพราะว่ามันเป็นเพียงแนวทางนะครับ มาดูข้อมูลสัญจรพี่น้องว่าผมก็ลืมเอาขึ้นก่อนคลิปเอาคลิปขึ้นก่อนเนาะพี่น้องเนาะข้อมูลสัญจรงวดนี้นะครับอาจจะอ่านให้ฟังพอผมก็เขียนผมก็ไล่ตาคือกันนี่พี่น้อง <laughs> งวดนี้สัญจรที่กำแพงเพชรนะครับจังหวัดกำแพงเพชรนะครับผู้ว่าคนที่หกสิบเด้อพี่น้องเด้อผู้อายุผู้ว่าห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดปีอย่างนะครับครบรอบหนึ่งร้อยเก้าปีของจังหวัด กำแพงเพชรนะครับกำแพงเพชรมีสิบเอ็ดอำเภอเจ็ดสิบแปดตำบลนะครับรหัสไปรษณีย์ขึ้นต้นด้วยศูนย์ห้าห้า เอ้ยรหัส เบอร์โทรนะครับเบอร์โทรขึ้นต้นด้วยศูนย์ห้าห้ารหัสไปรษณีย์ หกสองศูนย์ศูนย์นะครับตั้งเมื่อพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า สถานที่ออกฉลากเลขที่เจ็ดสองสี่นะครับอันนี้คือข้อมูลนะครับเอาแคปหน้าจอกันเอาไว้พี่น้อง บางเทื่อบางที่ นะครับมันเพิ่นออกคุณอาชี อ่า อาจจะไปออกสักคนก็ได้นะพี่น้องเนาะ <laughs> นะครับ อ่าต่อไปเลยนะครับต่อไปเป็นของแคปหน้าจอไปได้พี่น้องเด้อแอดจะไปเร็วจักหน่อยนึงนะครับเพื่อ ยานเวลามันเกินหลายพี่น้องยานพี่น้องเมื่อยเบิ่งนะครับ เอาให้รวยนะครับงวดนี้แอดเอาให้รวยเด่นไปที่สองนะครับจับชุดที่สอง สาม สอง สี่ สอง ห้าและก็สอง แปดเอาเลขสองนี่ก็มาหลายคนอยู่ที่พี่น้อง บ่ว่าสิเป็นสองเก่าบ่ว่าสิเป็นอ่าไหนล่ะ สองสองหลายสองอยู่เนาะพี่น้องเนาะบอกบอกบอกเสียบอกสองนะครับ อาจารย์ที่ให้เด่นสองก็เยอะอยู่นะครับก็หลายคนอยู่นะครับ อ่าต่อไปเลยนะครับต่อไปเลยนะครับเดี๋ยวได้พี่น้องเด้อ มาดูของ ของใครล่ะพี่น้อง ของมาเร็วนะครับงวดก้อนกับเข่าด้วยพี่น้องแอดบ่ได้ข้อมูลงวดก้อนมาให้ดูเพราะว่า อ่ามันสิซาพวกพี่น้องแล้วก็ อ่าแอดก็บ่บ่มักที่ว่าเอาที่เพิ่นลงไม้เฮาเบิ่งจังซี่นะ นะครับแอดก็ย่านมันผิดกติกาย่านมันผิด อ่า อ่าลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์อีหยังเนาะพี่น้องก็เลยขออนุญาตเขียนเอาจังซี่ได้พี่น้องแล้วเพื่อความสบายใจและก็สบายตาพี่น้อง นะมาเร็วให้มาที่หก อ่าแปดหกสี่นะครับ ล่างเก้าสองพี่น้องเนี่ยเก้าสองอีกละล่างกับสองเก้าเนาะพี่น้องเนาะอ่าแอดมินก็ว่าเลขเก้ากับเลขสองนี่จะน่าจะมาให้บองวันนี้นะครับ เอาแคปหน้าจอไว้พี่น้องนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้อง แอดรัชนกมีโชคนะพี่น้อง แอดรัชนกมีโชค นะครับโอ้แอดกับบริกาไปเนาะ อืม อ่ะ จักเป็นเน้นตัวใดดอกคนน่าจะเป็นเก้าสี่นะครับตัวหนึ่งเก้าสี่กับสองหนึ่งนี่แหละนะครับอ่ะ แคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องแอดก็คิดจริง มันวันว่าจำได้ได้อยู่พี่น้องก็เลยบ่ได้เขียนไว้นะครับแอดรัชนกมีโชคนะครับบ่ได้เน้นบ่ได้ให้เน้นอ่ะบ่ได้เน้นให้ได้พี่น้องเด้อเน้นเน้นตัวหนึ่งคือตัวนี้นะครับพี่น้อง เก้าสี่นี่แน่นอนเลยนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นสองหนึ่งนี่ยังไง อ่ะ แอดเน้นให้ตัวเดียวไปเลยพี่น้องเนาะเก้าสี่นี่แหละนะครับจื้อบ่ได้อีกอันหนึ่งนะครับเดี๋ยวขออนุญาต เบิ่งข้อมูลแป๊บหนึ่งเลยพี่น้องเด้อ ขออนุญาตดูข้อมูลแป๊บหนึ่งนะครับ อืมสองหนึ่งจริงๆด้วยนะครับ เก้าสี่กับสองหนึ่งด้วยพี่น้องด้วยผมวงให้สองสองตัวนี้นะครับเก้าสี่กับสองหนึ่งนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ แต่แอดชอบคือเก้าสี่นะพี่น้องโอ้ยบอกออกแต่นี่ปากกาก็ได้ ไอ้ไอ้สิบริจาคปากกาเนาะไปเนาะ <laughs> โอ้ย ว่าแม่นดอกพี่น้องนะครับก็คือบอกคือว่านะอ้าวมันบอกออกบอกออกทะละ นะครับทิ้งไปเลยนะมันไม่ออกก็ได้นะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยนะครับต่อไป ต่อไปนะครับต่อไปเป็นของอาจารย์ท่านใดระบาดนี้พี่น้อง ต่อไปเป็นของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับเพิ่นเด่นไปที่ศูนย์ฟันไปที่ศูนย์นะครับ อาเซราชุดฟันเพิ่นนะครับอาจารย์กรกาฬสินธุ์ฟันชูศูนย์นะครับโอ้เกี่ยวว่าศูนย์ <laughs> นะครับฟันศูนย์นะครับจังสี่ละคนอีสานมาเว้าภาคกลางมาเว้าไทยมันบ่อยากคือปานใด นะครับฟันศูนย์นะครับ จับชุดได้ที่ นะครับจับชุดได้ที่ ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้านะครับรูดตัวด้วยพี่น้องเนาะตัวรูดตัวฟันก็คือศูนย์นะครับพี่น้องเนาะ นะครับสามตัวให้มาที่หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งศูนย์แปดนะครับเอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับผม ต่อไปเป็นของแอดมะยมแดงนำโชคนะครับอ่าเป็นว่า อ่า เป็นแนวทางแบบชุดตำไทยได้พี่น้องเด้อ มะยมแดงนำโชคให้มาที่วิ่งหนึ่ง อ่าจับชุดได้ที่เจ็ดหนึ่งสามหนึ่งแล้วก็สี่หนึ่งนะครับ ชอบแปดหนึ่งนะครับสามตัวให้ที่มาให้มาที่สามแปดหนึ่ง สามเจ็ดหนึ่งและก็หนึ่งแปดหนึ่งนะครับแคปหน้าจอไว้พี่น้องนะครับพรุ่งนี้รวยนะครับรวยกันทุกขู่ทุกคนด้วยพี่น้องเด้อมื้ออื่นนะครับ ต่อไปเลยนะครับต่อไปเป็นของอาจารย์สิงห์นะครับอาจารย์สิงห์เพิ่นก็โอ้เพิ่นมักเพิ่นเน้นนะครับไปที่หกหนึ่งนะครับ อ่าเน้นไปที่หกหนึ่งของอาจารย์ก่อนของอาจารย์ท่านใดเนาะมีหนึ่งคือกันเด้ อาจารย์ก่อนเน้นไปที่ศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ อาจารย์สิงห์เพิ่นให้มาที่หลักร้อยให้มาที่เก้า ศูนย์หนึ่งนะครับเก้าศูนย์หนึ่ง อ่าจับชุดได้ที่เก้าโอ้หกหนึ่งนะครับพี่น้องหกหนึ่งหกสองหกสาม อ่าเพิ่นมักสามตัวเท่านี้เด่นเด่นเน้นที่สุดก็คือหกหนึ่งนะครับสำหรับชุดบนเด้อพี่น้องสามตัวเน้นไปที่วงกลมใบเนี่ยพี่น้อง นะครับสามตัวให้ที่หนึ่งหกหนึ่งแล้วก็เก้าหกหนึ่งนะครับศูนย์หกหนึ่ง ครับเน้นไปที่หกหนึ่งเม็ดเดียวจริงๆนะครับอ่ากับโบแน่เด้พี่น้องเพิ่นมักเนี่ยเด่นเด่นบนนะครับหนึ่งกับหก หกกับหนึ่งนะครับเพิ่นเน้นไปที่หกเม็ดเดียวคือหก นะครับชุดกันได้พี่น้องเลือกกันไว้ห่างหกเจ็ด แล้วก็สี่หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับอ่าคล้ายๆกับอาจารย์กรเนาะอาจจะเอ้ยคล้ายๆกับ ของใครเนาะมีหนึ่งเนาะจำบ่ได้แล้ว นะครับอ่าสองตัวล่างนะครับสองตัวล่างให้มาที่ อ่าสี่กับสามเด่นไปที่สี่กับสามจับชุดในที่สี่หนึ่งสามหนึ่ง สี่สองสามสองนะครับแล้วก็สามศูนย์สามหก นะครับนี่คือแนวทางของอาจารย์สิงห์นะครับที่จริงเลขฝันมันก็มีดอกแอดมินก็บ่ขออนุญาตลงมันสิหลายมันสิหลายตัวคนเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> นะครับก็ขออนุญาตแต่ลงเฉพาะเลขที่เพิ่น คำนวณมานะครับขออนุญาตลงตัวเท่านี้นะครับ เพราะว่าลงไปเมื่อตัวอาจารย์หลายอาจารย์นี่ว้ายพี่น้องมันบ่ไหวคือกันเด้ทุนทรัพย์เนี่ย ทุนทรัพย์จะไม่ถึงเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยนะครับต่อไปเป็นของ วิ่งสายทหารใบแดงให้มาที่เก้านะครับเนี่ยวิ่งเก้ามีเก้าหลายทันอยู่เด้ วิ่งเก้าสิบล้านนะครับเก้ามาล้านเปอร์เซ็นต์โชคดีจงเป็นของท่านพนาวะครับอาจารย์ เด่น วิ่งสายทหารใบแดงนะพี่น้องเนาะ อ่าต่อไปเลยนะพี่น้องต่อไปเด่นกำลังวันหนึ่งกับห้านะครับอาจารย์ไม่ออกนามให้มาที่ หกสองเก้าแน่พี่น้องมานำกันอีกบ่สองกับเก้าเพราะว่าอาจารย์เมื่อกี้มาสองเก้าเก้าสองหลายดิบ่แน่นะครับถ้าถ้ามาสองเก้านี่จะเน้นไปทั้ง หรือว่าสามตัวข้างล่างนี่สามตัวนี้จะมันชอบจะอยู่ข้างล่างเด้อพี่น้องเด้อเอาเฮาเฮ็ดจังซี่พี่น้อง คันบ่มีหกบ่มีสองมีเก้านี่เฮาก็ ที่ติดนะพี่น้องก็อย่าไปซื้อจังซี่เนาะเพื่อเป็นการประหยัดเพราะว่า อ่าเพิ่นอาจารย์เพิ่นว่าถ้าไม่มีสามตัวนี้แบบโอกาสถูกน้อยนะถามว่าถือบ่ก็มีโอกาสถือแต่ว่ามันถือน้อยเพิ่นว่าเพราะว่าเป็นเลข เลขตลอดสิบนะพี่น้องเนาะเลขเอ่อสามตัวแบบ หกสองเก้าพี่น้องสำหรับวันนี้ สามตัวมาหนึ่งถึงสองตัวด้วยพี่น้องเนาะอาจารย์ไม่ออกนามนะครับอาจารย์ไม่ออกนามนะครับอ่า แคปหน้าจอกันเอาไว้พี่น้อง อาจารย์ไม่ออกนามนะครับ ต่อไปเลยนะครับต่อไปเป็นของ หนุ่มสุพรรณนะครับหนุ่มสุพรรณ หนุ่มสุพรรณให้มาที่เด็กเก้ากับศูนย์เนี่ยมีเก้าอีกเลยพี่น้องนะอันนี้ ตรงกับอาจารย์ไม่ออกนามพี่น้องนะครับถ้าติดเก้าติดสองติดหกก็ถือว่าใส่ได้พี่น้องเอาแคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องเด้อสำหรับอาจารย์ไม่ออกนามนะครับมีเก้ากับศูนย์นะครับ ต่อไปเป็นของเจ๊คำนวณแม่นนะครับ ของเจ๊คำนวณแม่นนางเอกประจำช่องห้อนะครับสำหรับเจ๊คำนวณแม่นเนี่ยก็ได้เพิ่นเป็นผู้ก่อตั้งนะครับอ่า YouTube ช่องนี้พี่น้องเนาะถือว่าเป็นอาจารย์ประจำช่องห้อนะครับเพื่อนไหนมาสูตรที่หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์นะครับสูตรที่สองห้ากับเก้านะครับจับชุดได้ที่สี่ห้าสี่เก้า อ่าสี่เก้านี่ตรงกับอาจารย์ รัชนกมีโชคเนาะและเจ็ดห้าเจ็ดเก้า ศูนย์ห้าศูนย์เก้าศูนย์ห้าศูนย์เก้านี่น่าจะไปตรงกับอาจารย์กรแมนบอพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตนั่น ศูนย์เก้าอาจารย์นี่ก็มีพี่น้อง อาจารย์หนุ่มสุพรรณก็ศูนย์เก้าเนาะพี่น้องเนาะ ศูนย์ห้ามีบอบ่มีนะครับอาจารย์ ไหนล่ะ อาจารย์กรกาลสินธุ์ อาจารย์กรกาลสินธุ์ก็ เพื่อนไหนมาตัวใดพี่น้อง อาจารย์กรกาลสินธุ์ก็ศูนย์ห้าพี่น้องศูนย์ห้าอ้าวเข้ากันอยู่เด้พี่น้อง มีโอกาสที่กันเด้ อ่าแต่ว่ามันเลขเด่น เลขเด่นอาจารย์ไม่ออกนามมันมี หกสองเก้าเนาะเฮาก็ตัดออกไปที่มันบ่มี ที่บ่มีนี่ก็เน้นไปทั้งพี่พี่น้องเน้นไปทั้งด้านหลังพี่น้องพี่น้อง <laughs> สี่ห้าเจ็ดเอ้ยสี่เก้าเจ็ดเก้าแล้วก็ศูนย์เก้าอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะว่ากันไปพี่น้องชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ต่อไปนะครับต่อไปเป็นของอาจารย์บุญรอดนะครับ ของอาจารย์บุญรอดอาแคปหน้าจอไว้พี่น้องอยากส่งหลายจะน้อยนึงอีดอก ของอาจารย์บุญรอดพี่น้องนะครับแคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องเด้อ หลายตัวอยู่เพราะว่าเป็นชุดข้างบนชุดข้างล่างพี่น้อง อ่าชุดบนชุดล่างนะพี่น้องเนาะอ่ามาตามนี้นะก็มีสองเห็นป่ะพี่น้อง อ่ามีสองมีเก้านะมีเก้ามี อ่ะ คืออยู่พี่น้องอะไรก็ได้ เพราะมีทั้งสองทั้งเก้านะพี่น้องเนาะ เอาต่อไปเลยนะครับต่อไปเป็นของ อาจารย์ อ่า หมาน้อยคอยรักสโลแกนใจมักกระจัดไปโลดพนาวะเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะอ่าสโลแกนใจมักก็จัดไปโลดนะครับของอาจารย์ อ่าหมาน้อยนะครับอ่า แคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องด้วยหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งสองสี่หนึ่งสองห้า เน้นไปที่สี่เอ่อหนึ่งสี่กับหนึ่งห้ารองสองสี่กับสองห้า อ่าเข้ากับ ถ้ามันคิดคำนวณตามอาจารย์ที่อาจารย์ไปออกนามก็จะมันเหลือแค่สองสี่กับสองห้านะพี่น้องเนาะ อ่าหนึ่งสี่หนึ่งห้านี่ก็ตัดไปอีกอย่างประมาณนี้แต่แต่ว่ากับมันกับบ่แน่ดีล่ะวะ <laughs> ทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะขึ้นบนก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ นะเพราะว่าบางทีก็ลงล่างนะงวดก่อนงวดที่ผ่านมาเพื่อนให้บนก็ออกมาล่างนะพี่น้องเนาะ วันนี้เพื่อนให้บนสิออกมาล่างคือเก่าบ่นะครับแล้วแต่ พี่แต่น้องเด้อพี่น้องเด้อ สุดท้ายนะปิดท้ายรายการสำหรับอาจารย์ หมาน้อยคอยรักนะครับวันที่สิบหกเอ้ยวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ชุดสรุปล่างเน้นไปที่สองเก้าสองศูนย์นะครับโอ้ แบบสามเก้าแล้วก็สามศูนย์นะครับ หกสองเก้าอ๋อ ก็จะเหลือถ้าตัดสามศูนย์ออกถ้าเอาตามที่อาจารย์ไม่ออกนามมานะครับก็สิเหลืออยู่สองเก้าสองศูนย์สามเก้าเนาะพี่น้องเนาะเน้นเม็ดเดียวแข็งๆนะครับนักรักแข็งๆคือสองเก้า สองเก้า สองเก้าแล้วก็สองเก้าใจมากกระจัดไปโลดเพิ่นนะว่าเพิ่นว่าเอา กะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับอาจารย์ทุกๆสำนักอาจารย์ทุกๆท่านนะครับที่เพิ่นแบ่งปันแนวทางมาแล้วพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆก็ได้ก็แล้วกันนะครับ สำหรับแนวทางในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับขอบคุณจากใจจริงๆนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่องที่ติดตามแต่แต่ต้นจนจบนะพี่น้องให้อื่นก็ให้พี่ให้น้องมันมานกันสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อให้มีเงินเที่ยวปีใหม่ก็แล้วกันนะครับให้มีเงินซื้อครีมกันหนาว <laughs> ครีมกันแตกโดยเฉพาะแอดมินนี่ก็เป็นคนที่ว่าน้ำมันหน่อยไหมพี่น้อง ลมมาวีวีก็แตกก็ได้พี่น้องนะโดยเฉพาะริมฝีปากนี่โอ้ยแตกแต่ก่อนบ้านก่อนเมืองเขาเจ้าทุกๆปีนะครับต้องอาศัยหนวดเพิงหนวดประจำประจำเนาะพี่น้องเนาะ อาสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง อำลาพาจากกันไปก่อนครับท้ายรายการปิดท้ายรายการด้วยอาจารย์ หมาน้อยนะครับเจ้าของสโลแกนใจมักกระจายไปโลดเน้นหนักแข็งๆสองเก้า สองเก้า สองเก้าแล้วก็สองเก้า สำหรับคลิปนี้อำลาพาจากกันไปก่อนพี่น้องไปพบกันคลิปหน้าคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดี มันหมานสุขุสุขคนเด้อ